ใครเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าทำออกมาได้เหมือนตัวจริงมากๆค่ะสำหรับรูปหล่อทองเหลืองขนาดเท่าตัวจริงของราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณค่ะนี่เป็นฝีมือของสองช่างปั้นนะคะช่างบิ๊กบางใหญ่และช่างพรหมพิจิตรที่อาสาลงมือสร้างรูปปั้นให้เพราะว่าเป็นแฟนเพลงตัวยงของพ่อไวพจน์ค่ะ โดยพระราชวิสุทธิประชานาถหรือเจ้าคุณอลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเป็นผู้อุปถัมภ์ในการสร้างหุ่นครั้งนี้ค่ะซึ่งท่านเจ้าคุณอลงกตก็ได้กรุณานะคะมานำขบวนแห่รูปปั้นพ่อไวพจน์รอบเมืองสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ด้วยตัวเองรวมถึงค่ะคณะนักร้องลูกทุ่งนะคะนำโดยนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งทศพลหิมพานต์ออส โฟร์ เอส ค่ะรวมถึงนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยโอบะเสียงเหน่อพร้อมด้วยทีมศิลปินตลกอีกหลายท่านเลยนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพ่อไวพจน์ในรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังซึ่งทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าการแห่รูปปั้นในครั้งนี้เหมือนเป็นการได้พาพ่อไวพจน์ที่ทุกคนเคารพรักกลับบ้านค่ะ
มีคนรักเคารพนับถือมากๆนะเมื่อท่านจากไปเนี่ยก็ได้มีการสร้างหุ่นไว้เพื่อรำลึกนึกถึงไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่าจะเป็น คนที่ ยิ่งใหญ่หรือมีชื่อเสียงโด่งดังในในวงการใดๆก็ตามนะครับถ้าเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีเนาะเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รักเคารพของพี่น้องประชาชนทั่วไปก็จะมีหุ่นเพื่อที่จะรำลึกนึกถึง
ตัวพี่เองเนี่ยพี่บอกเลยว่า พี่ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เพลงพ่อพจน์นี่แหละ เพลงพ่อพจน์กับครูสุรพลสมบัติเจริญคือ คือต้นฉบับคือไอดอลที่ที่เราทำมาหากินมา พูดง่ายๆว่าขายเสียงเลี้ยง ตัวเองและเลี้ยงครอบครัวมาจนทุกวันนี้ก็เพลงของพ่อเพลงของครูทั้งนั้น
เมื่อกี้บอกกับพี่เล่ขับรถเข้ามาพอเห็นเลยปั๊บขนลุกอะ เพราะว่ารูปนี้เหมือนมาก
เขาเรียกว่ารายละเอียด
อ่า
เก็บรายละเอียดทุกเม็ด
ครับ
ให้เหมือนพ่อไวพจน์ที่สุด พอเราเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าพ่อไวพจน์ยังอยู่
ฉะนั้นตอนนี้พ่อกลับมาอยู่บ้านแล้วครับกลับมาอยู่บ้านที่วัดวังน้ำเย็นลูกศิษย์ลูกหาคนไหนคิดถึงพ่ออยากจะมาหาพ่อมาเลยครับที่วัดวังน้ำเย็นนับต่อจากนี้ไปพ่อจะอยู่ที่นี้ตลอดไป
รูปปั้นพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะคะจะตั้งอยู่ที่ศาลาเล็กหน้าวัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งก็เป็นอำเภอบ้านเกิดค่ะโดยศาลาแห่งนี้นะคะพ่อไวพจน์เป็นคนบริจาคเงินสร้างขึ้นเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ซึ่งปัจจุบันร่างของราชาเพลงแหล่ยังตั้งอยู่ที่บ้านใกล้ๆกับวัดวังน้ำเย็นเพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ